การสืบทอดวัฒนธรรม ศาสนา และประเพณีดั้งเดิมจากสมัยสุโขทัย ผสานคติความเชื่อทางพุทธศาสนามหายาน ศาสนาพราหมณ์จากอินเดีย ผ่านอาณาจักรขอมโบราณ หล่อหลอมให้สถาปัตยกรรมสมัยอยุธยา มีการสร้างระเบียบแบบแผนของตน กำหนดความสำคัญและการใช้งานของศาสนสถานในวัด รูปแบบสถาปัตยกรรมสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ ความศรัทธาในพุทธศาสนา และพระมหากษัตริย์ที่เปรียบดังสมมุติเทพ กรุงศรีอยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองยาวนานถึง 417 ปี ศิลปะและสถาปัตยกรรมจึงมีพัฒนาการ ปรับเปลี่ยน ดัดแปลง เพิ่มเติมความคิดสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง จนเกิดเป็นเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัวของยุคอยุธยา กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย